สวัสดีครับ จากช่องช.ช้างมิวสิค official ครับก็สิเป็นสีมืดๆเนี่ยจากหน้อยนึงเพิ่งมาถึงบ้านแพงครับเพิ่งมาถึงบ้านแพง หลังจากเอ่อเดินทางว่าได้ไล่สดให้พี่น้องเบิ่งตอนแรกว่าสิไปอุดรไปเบิ่งเครื่องให้เขาวันนี้บ่ได้ไปแล้ว เขาเฮ็ดได้แล้วก็เลยบ่ได้ไปก็เลยมาบ้านแพงอ่าเลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่ครับ ถึงโดมบ้านแพงแล้วเดี๋ยวเสร็จหน้ากล้องอย่างไรมันมืดปั๊บนี่ครับกำลังเทศทดสอบไฟ อาณาจักรบ้านแพงครับ อาณาจักร สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ตู้รถตู้ลำโพงเขาจอดอยู่นี่นี่ครับพาพี่น้องมาเบิงพาพี่น้องมาเบิงเทศการเทศระบบไฟ ระบบแสงสี ระบบไฟครับอลังการงานสร้างมาก ๆ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้ย
ขนาด
ครับ <laughs> มาเบิ่งเขาขับเครื่องบินครับ เขากำลังสิขับเครื่องบินครับนี่
อ๋อสุดยอดไฟ
ครับโอ
แข่งเตี้ยได้จีเส้นเส้นซิตี้ก็ได้จีบ่เนี่ย
้
อะไรออะ
โอ
ใส่หัวลงวันนี้มัดผมมัดผมให้เรียบร้อยนะถ้าใครได้หญิงนะคะ
้ เท่หลายครับงามหลายงามหลายไอ้คานไฟอะ
เดี๋ยวนะ
เออ มันก็พอดีเป๊ะเลย
เริ่มเลยหน่อยทำทีมได้นะ
เอาแล้วอันนี้เขาเอายิงกันใส่ไปวะ
ฮะ
อย่าเป็นปากล็อกเลยจ้านะไม่เป็นไร
โอ้ ไฟแสงสี
เบิ่งลูกเพชรเบิ่งเบิ่งเพชรเบิ่งเพชรปราบนาด
เอื้อ เอื้อ ไฟก็แล้ว ไฟก็พู้นน่ะออกพู้นเด้อพู้นน่ะสะท้อนแสงออกเลยพู้นน่ะ
รวมค่ะลูกรวบผมค่ะ
เอาเราไปเราเฮ็ดจั่งใดน่ะ
ไม่รู้ว่าผมใครสีใครโยกใครดอก
ฮะ นนท์
ฮะ
เลาเฮ็ดเอาติ
แม่น
แล้วพรุ่งนี้จะทำพิธีพราหมณ์นะคะพราหมณ์นะลูก
แล้วเอาเอาเหล็กเนี่ยออกโค้งเป็นโค้งเป็นโค้งเอาเนี่ย
เออโอ้
พวกพราหมณ์พราหมณ์ทั้งหลายอะ
เบิ่งเพชรครับเพชร เบิ่งเพชรครับเพชรหมุน อืม
สั่งเนาะเอาแล้วอันอันอันที่ยิงไปใส่อันอยู่ไหนตัวมันอยู่ไหน
อยู่คานกลางครับ บีมคานกลาง
โอ้โอ้เอายิงใส่คันกลางดีตัวไหน
ครับ
ใช่
นี่ชัดเปียเลย เอาเป็นโค้งมีย้ำจีน่ะ
อันใด
เป็นโค้งเหล็ก
เพลงเหล็กเก่าเด้
คานเก่าหั่นล่ะ
คันเหล็กเก่าเด้
คานเก่าข้างหน้า
อือ
อ่าอ่าอ่า
นี่ครับอันทางหน้านี่เป็นทางหน้านี่เป็นมีเนียมครับทางหน้าสิเป็น
ใจได้
ทางมีเนียม
หกสิบสี่สิบ
อันนี้ อันนี้อีกคน
หกสิบสี่สิบอ่ะพอจะได้ใส่หนักได้เนาะ
ไปใส่บีมจะแปดตัววันนี้กลาง
อืม อืม
อันนี้เอาใส่ถึงแล้วมันย่อมลงได้ดีเลยเนาะ
ว่าสิใส่สี่ตัวมันมาห่างก่อนก็เลยว่าสิเอาซุ้มไอ้ซื้อมาใหม่นี่แทน
เนี่ย
จมอิหยังกันน่ะนั่งจมอิหยังแค่นี้นี่
จมให้คอมพิวเตอร์มันมักดับ
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
มันดับ
ว้าสุดยอดสุดยอด
อิหยังอิหยังเอาเขาเขาส่งจากอันนี้ไปพู้นติ
เจ้าเดี๋ยวเจ้าของมานี่
ผม ผมเห็นลูก
อยู่หมองอื่นเจ้าเป็นอาจารย์อยู่
เออแต่ตอนนี้เขาเป็นอาจารย์
บอแต่ตอนนี้เจ้าเป็นลูกศิษย์เด้ครับพุ่นอาจารย์ใหญ่อยู่พุ่นไปย่างไทยเราเร็วๆ
เอออาจารย์อาจารย์อาจารย์ใหญ่อยู่เพิ่นติโอ้เนี่ย
เออ นี่ อันนี้คืออาจารย์ใหญ่ยูทูบเบอร์ใช่ไหม
อาอาจารย์ใหญ่ยูทูบเบอร์ครับ
ฝากต้องฝากตัวเป็นลูกศิษย์เด้
ฝาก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 เนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ช่อง
คิดอะไรแล้วว่าน้ำเอาไปใหายเมื่อกี้
พุ่นอะเห็นว่าเพิ่นหมานเพิ่นเลี้ยงน้ำเลี้ยงท่ามื้อเช้าก็เลี้ยงไก่เหล่าไหไก่ตู
ป๊า
แมนเรียกแดนเซอร์ทั้งหมดเลย
ด
พุ่นล่ะ
เรียกทั้งบุตรทั้งโดมมาได้น้ำคนละสาม
พุ่นล่ะ
พู้นน่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้า
เอ็มร้อยสิบนู่นนี่นั่นสาม
เออๆๆเอาๆๆเอาเสร็จแล้ว
โอ้ย เฮ็ดจังไดมวกลากอยู่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นั่นไหม
อา
นั่น
นี่จะได้เสร็จเบิดแล้วนี่ซั่นน่ะ
อืมเอา
อาขอฝากเนื้อฝากตัวอาจารย์ด้วย
เออเฮ็ดจังไดเฮ็ดได้
เฮ็ดจั่งใดก็ค่อยได้มื้อละ12คลิปซั้นเดะ
อย่านอนตื่นสาย
เออยายทำกิน
อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย
อย่าคอยวาสนา
คลิปละสามพันคิวก็เอา
เออ
ไอ้ไปรวดไปที่
ทายไปโหลด
เออถ่ายไปโลดถ่ายตะพึดตะพือเลยติ
แมนทายไปโหลด
โอ้นี่ครับระดับอาจารย์เลยครับ นี่ละเราได้มื้อละ10คลิปครับ
งามดีว่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด อ่า
มื่อนี้ได้คลิปกูว่าท่านได้นับอยู่
อ้วน
โอ
เอา
อันนี้
้ ครับ
มามาแหละแวะไปเพื่อนในเด้อ
ครับผม
คันเราผ่านมา
ใคร
อ่าแต่เมื่อกี้
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเขาเฮ็ดอิหยังน่ะเล่นเกมติ
เห็นโลโก้แล้ว
ฮะ เล่นเกมติ
S N ป่ะ
เอ็นเอสบ่ได้เป็นกาลากินี
หามันเนาะ
เอ
N
เอ็นออดิโอก็บ่ได้ต้องเป็นเอ็นแล้วก็ซาวเอ็ดไลท์ไหม
อืม อืม ติเอ็นซาวด์อะไรติ
ความหมายนี่แบบ สุดยอดมาก กราฟิกเห็นในโทรศัพท์
เฮ็ดในโทรศัพท์แล้วก็เอาออกจอเลยติ
แม่น
ส่งส่งไอ้บลูทูธเข้านี่ติ
อืม
Wi-Fi ติ
ตัว N แบบไหนงามๆ
บ่รู้แล้ว
อืม นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศตอนแลงๆ
ยางตัวผุดทั้งหลังผุดยางดากไปด้วยผุด
นับแล้วนับแล้ว
อืม
นับให้เบิ่งนี่สดๆเลย
นี่จากจากคลิปครับเนี่ยมื้อนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองกำลังโหลด
ปาดที่โธ
สิบสองกำลังโหลดมื้อละโลไหม่ เฮาเฮาเฮ็ด
คารวะครับคารวะอาจารย์ สุดยอดเลยนะครับ
เฮาเฮ็ด ประมาณสามมื้อค่อยได้สิบสองคลิปอ่ะ
พูดแล้ว
แต่ว่าเขาเฮ็ดคลิปเดียวเขาก็คุ้ม
ควร
เขาเฮ็ดคลิปเดียวคนลงหาหกหมื่นเขา
ที่ขายคลิปเดียว ปวดละ
เขานี่คนเบิ่งสามพันสี่พัน
ปวดว่าคือว่าคือ
เออว่าคือหลายเด้อ
เก็บกินเบียร์หน่อยหอยหน่อยมัน
เออ
เพิ่นเก็บกินแต่หอยใหญ่ๆ
เด้อ
สุดยอด
เออ
ได้แล้วนี่แหละเป็นไอดอลอะ
แรงบันดาลใจเลยเถาะที่เฮ็ดน่ะ
ต่อไป
ไอดอลไอดอล
ต่อไปบอกได้เลยว่าเปิดวงนี่
อันเนี้ยเด้
บ่มีเวลาดอกบ่มีเวลา
แมน
บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปอะ
บอกได้เลยว่าบ่มีเวลา
บ่แต่ว่าข่อยอีนั่งรถหกล้อไปข่อยบ่ขี่รถส่วนตัวไป
หกล้อก็เจ้านอน เสื้อโลด
ไอ้เมียไทย
หนึ่งเมื่อย
เออ
สองนั่งรถสมือสมองมันอีนี่เด้
ครับ
มันมันเมื่อย
บ่คือตอนไปกับบอสโจได้เพิ่นจันพาไปเนาะ
แมน แมน
อืม
ไปบางหม่องก็ฮ้อน บางหม่องก็บ่มีสัญญาณเน็ต
เออ
บางหม่องก็โอ๊ยเฮ็ดให้รำคาญ
นี่แหละ นี่แหละอุปสรรค
เออบัด
อดใจเอาเท่านั้นจั่ง
อะ
เราซื้อกล่องไวไฟไปต่างหากด้วยว่าจะมีไฟฟ้า
ถ่ายได้ แม่น
เสียบจึกเลย
เสียบปั๊บเลย
บ่มันมีชาร์จแบต
อืม
นี่ชาร์จแบตก็ได้อีกอะเรือ
เอาหาหากินทางออนไลน์เนาะ
เรือ
ลางมื้อเอาธูปไปตั้งมันจะข้อไปตั้งใส่กันเลย
อืม ครับ
เฮ็ดไปซั่นล่ะ
นี่ครับบรรยากาศ
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ม่วน
บรรยากาศหลังเวทีนี่ครับนี่ครับพระพักเพิ่นอยู่นี่
งามไหลนะครับจอกับสุดยอด
ครับ
สวัสดีครับพี่กรณ์
โอ้งามอยู่เดะครับจอก็ได้
ว้าแต่ไปมันเรียนน้ำกดนาทีบ่ได้ไหมชมไฟและเวทีก่อนใครโอ้คอนเทนต์ก็ได้เนาะ
เออ
ยอดเลย
แล้วถ่ายก็ก่อนหมู่
ก่อนใครไหมผู้ใดก็อยากเบิ่งเนาะผู้ใดก็อยากเบิ่ง
เรา
เอ็นนี่
เอา
ก่อนเนาะ
ต้อง
เราเรามาถ่ายเอาขี้เก่าเราเบิดเดี๋ยวย่างลงมา
เอ็นนี่ต้องมีจุดบ่
จุดก็ได้บ่จุดก็ได้
อิหยังอีก
เดี๋ยวคนรู้ว่าเอ็น
เดี๋ยวก็รู้ว่าติ <laughs> ผู้มีวิชาเนี่ยเนาะ
สุดยอดดีๆด้วย
อืมผู้มีวิชานี่โอ้
ไปพายางไปเบิ่งทางข้างเนาะได้คลิปแล้ว
เดี๋ยวๆๆๆฮะได้
ได้พอคลิปไป
ได้คลิปหนึ่งแล้วอาครับผมอะนี่ได้แล้ว
เอากะกะ มือวันที่ยี่สิบสี่
มา
ครับก็ฝากเขาเป็นกำลังใจอาจารย์สร้างอยู่หน้าห้านนะครับให้มาพ่อกันอยู่นี่ สนามกีฬาบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผู้ใดมาบ่ได้กะให้กำลังใจกันทางออนไลน์ครับบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาททักเฟซนมจูหรือทักสาวน้อยแฟนเพจคือเก่า
ครับ
ครับ แต่ว่ามาได้อยากให้มาครับ
อามาฟังเสียง
มามาฟัง มาเบิ่งว่าพี่น้องกี่มักกี่บ่มัก
มาเห็น
มีข้อติติงจังใดน้อมรับกับเอาไปพัฒนาคือเก่า
ครับ
ครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ